สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะเป็นสูตรคำนวณนะคะสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะแอดมาได้เลยนะคะเป็นบ้านฟรีของแอดมินเองนะคะ นี่นะคะรีบๆกันเข้ามานะคะรับจำนวนจำกัดนะทุกคน นะเดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะปะปนกันไปนะคะพี่น้องค่ะ อ่าสำหรับล่างนะคะแปดแปดนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะแอดมินให้เด่นแปดนะคะ สี่เจ็ดนะคะหลุดนะคะตารางมานะคะสี่เจ็ดนะ ตารางเข้านะคะสี่เจ็ด ศูนย์หกนะคะมานะคะศูนย์หกเนาะแอดมินก็ให้เข้านะคะ ตารางเกือบแตกสามตัวนะถ้าเอาเลขหกมาแอดมินก็ไม่ได้เอามาเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่นะคะ สูตรคำนวณนะคะแอดมินให้เด่นไปที่สี่กับเจ็ดนะคะ เด่นสี่กับเด่นเจ็ดนะคะ สี่เจ็ดนะคะตามได้นะคะสี่เจ็ดนะคะ นี่จับคู่ได้เลยนะคะ สำหรับเด่น สี่ นะคะก็จะมี สี่หนึ่ง สี่หก ไปสี่ศูนย์นะคะ ที่จริงต้องสี่ศูนย์ก่อนนะคะทุกคน สำหรับเด่นเจ็ดนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ มีเจ็ดหนึ่ง มีเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้านะคะอย่าลืมตามนะคะเจ็ดหกนะคะ เจ็ดหกเด่นเหมือนกันนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดหก สี่เก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น เก้าหนึ่ง หกศูนย์นะคะ แปดสาม สามเก้านะคะอย่าลืมกลับนะคะเก้าศูนย์คำนวณเจอนะคะมีเก้าศูนย์เนาะมีหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่งก็เด่นนะคะ บอกไว้เลยนะคะหก หกหนึ่งนี่เด่นนะคะ เด่นนะอันนี้ตัวเด่นเลยนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะเอาไปเผื่อนะคะเบิ้ลเบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะคะมีหนึ่งหนึ่งมีหกหกแล้วก็เก้าเก้านะคะ สามหก ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สี่หก สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดหก นะคะหนึ่งหก หนึ่งเก้านะคะชอบทั้งคู่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า